นะครับ ทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วครับ เชิญครับ
Tak apa lah, betul. Yo wakil ko tu lepas ni. Yo tak baco mano dio kalu yo itu tu. Tak apo buka, tak apa.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติ บุคลากรทางการศึกษา และน้องๆ นักเรียนทุกท่าน ดิฉันนางสาวศรีตียา ลิซาดอเนาะ ตัวแทนแกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE สกร ระดับอำเภอบาเจาะ วันนี้จะมานำเสนอชมรม TO BE NUMBER ONE สกร ระดับอำเภอบาเจาะ เชิญทุกท่านรับชมพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สกร อำเภอบาเจาะ มุ่งมั่นต่อต้านยาเสพติด สร้างพลังขับขานและหวังพ้นภัยจากปัญหายาเสพติด จึงน้อมนำโครงการ TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีมาดำเนินงาน
เริ่มจากปี พ.ศ. 2565 จัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ต่อมายุคพัฒนาในปี 2566 ได้เริ่มกิจกรรมในโครงการ TO BE NUMBER ONE ปัจจุบันเป็นคณะกรรมการยุคที่ 2 ได้แก่
ฟาน ประธานชมรม
อลิสา รองประธานชมรม
ซาร่า ผู้จัดการศูนย์เพื่อใจ TO BE NUMBER ONE
ลิซ่า เลขานุการค่ะ
เราดำเนินการโดยแผนของเรามีทั้งระยะสั้นและมีทั้งระยะยาวและก็ระยะสั้น มีการระบุกิจกรรม วัตถุประสงค์ เป้าหมาย ระยะเวลา และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน และร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมภายใต้สามยุทธศาสตร์สามสร้าง คือ
สร้างกระแส
สร้างภูมิคุ้มกัน
สร้างและพัฒนาเครือข่ายตามหลัก 3 ป 3 ยุทธศาสตร์ โดยมีข้อระเบียบบังคับในชมรมเป็นหนึ่งในการบริหาร ปัจจุบันเรามีสมาชิกของชมรมจำนวน 69 คน เรามี ก ที่ 1 กรรมการ 3 ชุด ซึ่งประกอบด้วย
ชุดที่ 1 คณะกรรมการที่ปรึกษาชมรม ชุดที่ 2 คณะกรรมการการดำเนินงาน ชุดที่ 3 คณะกรรมการศูนย์เพื่อใจ TO BE NUMBER ONE ซึ่งได้มาจากการเลือกตั้งของสมาชิกภายในชมรม สกร อำเภอบาเจาะ โดยอยู่ในวาระ 2 ปี มีการประชุมอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง มีโครงสร้างที่ชัดเจน และแบ่งงานออกเป็น 4 ฝ่าย คือ ฝ่ายประชาสัมพันธ์
ฝ่ายสอดส่องดูแล
ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์
และฝ่ายจัดหาทุน ก ที่ 2 ก กองทุน
ก กองทุน
การเปิดบัญชีธนาคารภายใต้ชื่อ TO BE NUMBER ONE สกร อำเภอบาเจาะ มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจน โดยมีกรรมการ 2 ใน 3
มีการออกร้าน หน่ายผลิตภัณฑ์อาชีพ ขายผลิตภัณฑ์อาชีพทางออนไลน์ เพื่อเป็นการหารายได้เข้าสู่กองทุน ปัจจุบันเรามีกองทุนหมุนเวียนทั้งหมด 3,205 บาท เรายังได้ดำเนินงานตามแนวคิด เด็กนำผู้ใหญ่หนุน และยังได้รับเงินอุดหนุนจากผู้ใหญ่ใจดี คุณครู บุคลากรสกรอำเภอบาจอ
และกอที่3กอกิจกรรม
กกิจกรรม
โดยเราใช้หลักโดยใช้เราดำเนินการเป็นสามยุทธศาสตร์ก็คือยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเราจัดกิจกรรมหลายกิจกรรมเช่นกิจกรรมพี่ช่วยกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนกิจกรรมพี่ช่วยน้องกิจกรรม TO BE จิตอาสาอาสาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกิจกรรมรมดอนปันสุข
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกิจกรรมบันทึกการอ่านของฉันแนะนำหนังสือน่าอ่านโครงการค่ายเสริมสร้างทักษะชีวิตป้องกันยาเสพติดการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงกิจกรรมตรวจสุขภาพ
โครงการการแข่งขันทักษะทางวิทยาศาสตร์กิจกรรมอาสุรสัมพันธ์กิจกรรมเปิดรับสมัคร TO BE NUMBER ONE สร้างกระแสภายในและนอก
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน โครงการสืบสานประเพณีวิธีการทำนา โครงการกีฬาต้านภัยยาเสพติด โครงการอบรมเพื่อขับเคลื่อนชมรม TO BE NUMBER ONE นักศึกษา กิจกรรมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงปลาดุก การปลูกถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
โครงการใครติดยายกมือขึ้นโดยเราใช้หลักการ
ยกมือขึ้น
PCCA ในการขับเคลื่อนกิจกรรมมีการสำรวจคัดกรองสมาชิกในชมรมหากพบผู้เสพสารเสพติดเราจะดำเนินการเข้าสู่กระบวนการบำบัดซึ่งปัจจุบันนี้สกรของเรายังไม่พบผู้เสพสารเสพติดทำให้สกรของเราปลอดภัยจากสารเสพติด 100% ครับ
พวกเราอยากจะบอกว่าเรามีศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE
TO BE NUMBER ONE ด้วยนะ
เรามีผู้จัดการและอาสาสมัครศูนย์เพื่อนใจ อีกทั้งเรายังมีครูที่ปรึกษา มีผอ.ที่ใจดีมาเป็นพี่เลี้ยงชมรม โดยเราได้ดำเนินการตามแนวคิดที่ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายดำเนินการสร้างพัฒนาเครือข่ายเชิงรุกอย่างต่อเนื่องโดยมี 3 แนวทาง 1. เข้าร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่กิจกรรมวันเด็กกิจกรรมเดินรณรงค์ป้องกันและแก้ไขยาเสพติดและมอบถุงยังชีพให้ผู้ประสบภัย
2. เพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพของสมาชิกในชมรม เรายังได้ดำเนินจัดกิจกรรมต่างๆ มีการติดตามงานของชมรมทุกๆ 3 เดือน จัดกิจกรรมและอบรมแกนนำในชมรม เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนชมรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
3. การสร้างเครือข่ายตั้งแต่ปี 2566 เราได้เริ่มพัฒนาชมรมของเรา เราได้ศึกษาดูงานจากเมืองสกรเมืองภูเก็ตและยังได้รับคำแนะนำจากโรงเรียนสวนพญาโรงเรียนพดุงมาศในการขับเคลื่อนชมรม TO BE NUMBER ONE ของเรา
การบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของชมรม มีหน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน รวมทั้ง ภาคประชาชนรวมกันเป็นกรรมการที่ปรึกษาและร่วมสนับสนุนงบประมาณ เช่น สสออำเภอ สถานีตำรวจภูธรอำเภอบาเจาะและทหารในพื้นที่ค่ะ
ซึ่งหน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องให้การสนับสนุนเข้าร่วมทุกกิจการทั้งนี้มีการประเมินโครงการตามแผนครบ 100%
จากการดำเนินงานที่มุ่งมั่นทำให้เราได้รับรางวัลมากมาย ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษา ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลชมเชยการคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ระดับจังหวัดประจำปีการศึกษา 2566
ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดผลงานวิทยาศาสตร์นักศึกษาสังกัดสกรระดับประเทศด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคมประจำปีการศึกษา 2566 และยังได้รับรางวัลชมเชยการประกวดสื่อสร้างสรรค์แหล่งเรียนรู้จังหวัดนราธิวาสภายในชื่อผลงานมัสยิดโตโลมานอก 400 ปี และยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงานเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศประจำปีการศึกษา 2566
ประธานชมรมของเรา นายอิรฟาน สาแงได้รับรางวัลการประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ภายใต้หัวข้อคุณธรรมคุณทำได้ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลระดับดีมากในการประเมินผลการดำเนินงานองค์กรนักศึกษาสกรอำเภอบาเจาะประจำปีการศึกษา 2566
และเรายังมีการวางแผนเพื่อความต่อเนื่อง มีการทำแผนปฏิบัติงานตามรายปีตามยุทธศาสตร์ โดยแผนของเรามีการปรับเปลี่ยนตามความต้องการของสมาชิกบริบทและเวลาที่เหมาะสม และเรายังใช้สื่อสัญลักษณ์ของชมรมอย่างต่อเนื่อง
มีการจัดเก็บและจะพัฒนาระบบข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกปี ด้วยระบบ Google Sheet และนอกจากนี้เรายังมีการพัฒนาศักยภาพทีมงานรุ่นใหม่เพื่อส่งต่องานจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
อีกทั้งยังมีการพัฒนาโครงการ TO BE NUMBER ONE เป็นฐานในการเรียนการสอนต่างๆ ในสกรอำเภอบาเจาะค่ะ
พวกเราภูมิใจที่ได้ขับเคลื่อนชมรม TO BE NUMBER ONE ซึ่งเรามีความพร้อมที่จะพัฒนาชมรมต่อไปให้มีประสิทธิภาพ ถึงแม้สกรระดับอำเภอบาเจาะของเราจะเป็นสถานศึกษาที่อยู่นอกระบบโรงเรียนทำให้ยากลำบากต่อการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง แต่เราก็จะไม่ย่อท้อพร้อมที่จะมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อให้ประสบผลสำเร็จค่ะ และขอสานต่อพระปณิธานในคุณหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
พวกเราขอเป็นต้นแบบเพื่อสร้างเยาวชนพื้นที่ให้เก่งและเป็นคนดีและเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ขอบคุณค่ะ
นะครับนะครับ การแสดงนะครับ ในส่วนของ